รายการพันทอล์คสวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการกดกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันให้เยอะๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสู่กันฟังในเรื่องของตำนานพญานาค ขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียและลำน้ำโขงมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ พญานาค หรือนาค พญานาคี หรือนาคี ตามบทประพันธ์ของตีอภิรุม ซึ่งภาษาสากลเรียกว่านากา เป็นความเชื่อในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในแต่วัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาคนั้น ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป แต่มีลักษณะร่วมกันคือ เป็นงูที่มีขนาดใหญ่ มีหงอน เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ และความมีวาสนา อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสู่จักรวาล ต้นกำเนิดความเชื่อเรื่องนี้ก็น่าจะมาจากประเทศอินเดีย เนื่องด้วยมีเรื่องเล่าหลายเรื่องกล่าวถึงพญานาค โดยเฉพาะในมหากาพย์มหาภารตะ นาคถือเป็นปรปักษ์ของครุฑ ส่วนในตำนานพุทธประวัติก็ได้กล่าวถึงพญานาคไว้หลายครั้งด้วยกัน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคกันอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และในวันออกพรรษานี้ก็ยังมีบั้งไฟพญานาคให้ได้ชมอีกด้วย ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ภูมิภาคนั้นก็จะแตกต่างกันไป แต่ในพื้นฐานนั้นพญานาคจะมีลักษณะเป็นงูขนาดใหญ่ มีหงอนสีทอง ตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา ซึ่งเกล็ดนั้นมีหลายสีแตกต่างกันไป ซึ่งเกิดจากบารมี บ้างก็มีสีเขียว สีดำ หรือสีรุ้ง หรือเจ็ดสี และที่สำคัญ พญานาคตระกูลธรรมดา จะมีเพียงเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมีสามเศียร ห้าเศียร เจ็ดเศียร และเก้าเศียร ตามบุญบารมี นาคจำพวกนี้ จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเสกนาคราช หรืออนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีร่างกายที่ใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีเกิดทั้งในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และเกิดจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงกายเป็นมนุษย์ มีรูปร่างสวยงาม นาคเป็นเจ้าแห่งงู แต่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ในฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาคสามารถแบ่งเป็นสี่ตระกูลใหญ่ได้ดังนี้ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักษ์ ซึ่งเป็นพญานาคตระกูลสีทอง สอง ตระกูลเอลาปถะ พญานาคตระกูลสีเขียว สาม ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง สี่ ตระกูลกันหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ การเกิดพญานาคสามารถเกิดได้สี่แบบคือ หนึ่ง แบบโอปาติกะ ซึ่งจะเกิดและโตได้ทันที สอง แบบสัง เสชะ คือเกิดจาก เหงื่อไคลและสิ่งหมักหมมต่างๆ สาม แบบชลาพุชะ เกิดจากในครรภ์ สี่ แบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูงนั้นเกิดแบบโอปาติกะ เป็นพญานาคชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาคนั้นมีตั้งแต่ในแม่น้ำ หนองคลองบึงต่างๆ จนไปถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ ผู้ปกครองชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทางทิศตะวันตก เหตุที่เกิดมาเป็นพญานาคเพราะทำบุญด้วยการเจือราคะ ชาวฮินดูเชื่อถือกันว่านาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับองค์เทพต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อว่านาค เป็นเทพแห่งน้ำ เช่นปีนี้นาคให้น้ำหนึ่งตัว แปลว่าน้ำจะมาก น้ำจะท่วมที่ทำการเกษตรไร่นา ถ้าปีไหนนาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำจะน้อย ตัวเลขขนาดให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากถ้านาคให้น้ำเจ็ดตัว น้ำจะน้อย เพราะนาคจะกลืนน้ำไว้ นาคมีคุณสมบัติพิเศษคือสามารถแปลงกาย มีอิทธิฤทธิ์ และมีชีวิตใกล้เคียงกับคน สามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคลาที่แปลงมาเป็นคนและมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงนาคที่ชื่อทาราชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อชนชะ แปลว่าเกิดในน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น นาคแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะห้าประการจะต้องปรากฏรูปลักษณ์เป็นนาคเช่นเดิม คือ หนึ่ง ขนาดเกิด สอง ขนาดลอกคราบ สาม ขนาดสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค สี่ ขนาดนอนหลับปกติโดยไม่มีสติ และ ห้า ตอนตาย ก็จะกลับเป็นงูใหญ่เหมือนดังเดิม นาคมีพิษร้าย สามารถทำอันตรายผู้อื่นได้โดยพิษถึง หกสิบสี่ ชนิด ซึ่งตามตำรากล่าวว่าสัตว์จำพวกงูแมงป่องตะขาบคางคกมด ซึ่งมีพิษได้ก็เพราะนาคคายพิษไว้ พวกงูก็จะไปกิน พิษที่พญานาค คายไว้เป็นจำนวนมาก ถึงมีพิษที่ร้ายแรง ส่วนที่พวกมาทีหลังก็จะได้พิษน้อย เช่นแมงป่องมด แค่เอาหางไปป้ายเศษพิษ สัตว์จำพวกนี้จึงมีพิษน้อยกว่างู พญานาคต้องคายพิษทุกๆสิบห้าวัน นาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่าในเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีเทพอาศัยอยู่เช่นกัน ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดินหนึ่งโยชน์หรือประมาณ สิบหก กิโลเมตร มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้กับสวรรค์ ซึ่งมีถึงเจ็ดชั้นเรียงทับซ้อนกัน มีความสุขความสำราญเหมือนในสวรรค์ทุกประการ นาคเมื่อผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่น ก็จะแปลงร่างเป็นสัตว์ชนิดนั้น เช่น แปลงร่างเป็นคนเพื่อสมสู่กับคนได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู ซึ่งมีทั้งพันเศียรเดียว สามเศียร ห้าเศียร เจ็ด และเก้าเศียร สามารถอาศัยอยู่ตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงบนสวรรค์ ในทุกตำนานมักกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ที่จะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่คิดและตามสภาวะเหตุการณ์ตอนนั้น นาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำจึงปรากฏความเชื่อเรื่องนาคเกี่ยวกับน้ำในด้านต่างๆ เช่นตำนานสิงหนาวัตกล่าวว่าเมื่อเจ้าเมืองสิงหนาวัตอพยพผู้คนมาจากทางภาคเหนือพญานาคแปลงกายมาช่วยและชี้ที่ตั้งเมืองใหม่และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรมพอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองไว้สี่ด้านเป็นเมืองนาคพันธ์สิงหานวัตต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราชที่ปราสาทพนมรุ้ง คูเมืองที่เป็นสระน้ำทั้งสี่ด้านรอบปราสาทจึงมีพญานาคอยู่ด้วยตามความเชื่อของคนสมัยโบราณดังนั้นนาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำเช่นการสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นอุโบสถจะมีนาคอยู่ที่ราวบันไดซึ่งตามความเป็นจริงแล้วการสร้างต้องสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยน้ำอยู่แต่ก็ไม่สามารถสร้างได้จริงๆเพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้เช่นปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้นแม้แต่ในชีวิตมนุษย์ในราศีเกิดก็จะมีปีมะโรงที่มีความหมายยิ่งใหญ่มีพลังอำนาจซึ่งปีมะโรงก็หมายถึงงูใหญ่ที่มีพญานาคเป็นสัญลักษณ์ขอขอบคุณท่านผู้ติดตามรายการพันทอล์คและนี่ก็คือเป็นตำราของพญานาคพญานาคีซึ่งมาเล่าสู่กันฟังทุกท่านได้รับฟังกันขอขอบคุณครับ